สำหรับกิจกรรมเริ่มต้นโดยคณะเด็กดี V-Star โรงเรียนวัดยกกระบัตรชุบราษฎร์นุสรณ์ได้ตั้งขบวนแห่กฐินที่โรงเรียนไปที่วัดยกกระบัตร ซึ่งสร้างความประทับใจให้กับชาวบ้านที่ได้พบเห็นเป็นอย่างมาก จากนั้นพระครูสาครธรรมโชติ เจ้าอาวาสวัดยกกระบัตรได้แสดงพระธรรมเทศนาเกี่ยวกับความสำคัญของการทอดกฐิน พร้อมทั้งกล่าวถึงโครงการทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด ประจำปีพุทธศักราช 2568 ที่ปีนี้ได้มีตัวแทน คือเด็กดี V-Star จากโรงเรียนวัดยกกระบัตร พร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์เป็นตัวแทนทอดถวาย ต่อมาเด็กหญิงณัฐยาจินดามณี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ประธานกฐินสัมฤทธิ์ได้นำกล่าวคำถวายกฐินโดยไม่ดูบท ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันน้อมถวายผ้ากฐิน และบริวารกฐินแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้รับพรจากคณะสงฆ์ด้วยความปลื้มใจ ซึ่งบรรยากาศภายในงานนั้นเป็นไปด้วยความประทับใจจากสาธุชนที่มาร่วมงาน นับเป็นงานบุญใหญ่ที่เห็นถึงการมีส่วนร่วมของชุมชน โดยชาวบ้านในชุมชนให้การสนับสนุนกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาอย่างดี มาร่วมงานบุญและร่วมกันออกร้านโรงทานอย่างคึกคัก ด้านคุณครูพรพจน์โสภา ครูผู้ประสานงานโครงการกล่าวว่า กิจกรรมทอดกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี V-Star ทางโรงเรียนจัดเป็นปีที่ 2 และปีที่ผ่านมาได้ร่วมในกิจกรรมออกร้านโรงทาน แต่ปีนี้เป็นผู้แทนทอดกฐิน ซึ่งโครงการนี้ได้นำพาเด็กนักเรียนให้ทำกิจกรรมต่างๆ อย่างเป็นขั้นตอน ตั้งแต่การไปรับผ้าไตร ต่อมาพานักเรียนไปกราบนมัสการหลวงพ่อเจ้าอาวาส เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดงาน ร่วมกันทำความสะอาดสถานที่ และไปบอกบุญกับชุมชน ซึ่งชาวบ้านในชุมชนน่ารัก ยิ้มแย้มแจ่มใส ร่วมทำบุญกับนักเรียนตลอด เห็นถึงคำว่าบวรชัดเจน ทำให้เห็นถึงความสามัคคี ทุกคนได้มีส่วนร่วมช่วยกันทำงาน ช่วยกันจัดพานกฐิน จัดพานดอกไม้ สร้างความสามัคคีและการทำงานที่เป็นระบบ นักเรียนได้ทำจริง เห็นรูปแบบการจัดกิจกรรมต่างๆ และที่สำคัญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนก็ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีค่ะ